สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ว่าก็อยากเว้าถึงกรณีของ ไทยกับเขมรนะครับ สงครามก็ได้จบไปแล้วนะครับ ซึ่งไทยเฮาก็ประสบผลสำเร็จ ในการเข้าควบคุมพื้นที่ได้ถึง 11 จุดนะครับ เนื่องจากว่าใน 11 จุดนี่ครับ แต่ก่อนเขมรเคยเข้ามายึดครองนะครับ โดยผิด สัญญาของ MOU 43 นะครับ ผิดกฎบัตรสัญญา MOU 43 เขามายึดพื้นที่ จั่งเช่นว่าที่ช่องอานมา ก็เข้ามายึดเอาไทบ้านมาอยู่สร้างตลาดนะครับ แล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ ซึ่งฮุนมาเน็ตเป็นผู้มาสร้าง แต่เมื่อว่าเกิดการ ต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับ ทหารไทยก็สามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ สามารถยึดพื้นที่เหล่านี้ <coughs> ขออภัย <coughs> สามารถยึดพื้นที่เหล่านี้คืนได้นะครับ จากเขมร นะครับ อันนี้เป็น ต้องยก ความดีความชอบให้ทหารหาญทั้งหลายนะครับ ที่สามารถ เอา ดินแดนอธิปไตยของคนไทยเนี่ยกลับคืนมาได้ นะครับ มานี่ สิ่งหนึ่งที่ จะนำมาคุยกันในมื้อนี้คือเหตุการณ์หลังสงคราม จบลงนะครับ ถือว่าเป็นสงครามก็ได้ครับ เพราะว่ามันรบกันเต็มรูปแบบ แม่นสิบ่ได้ประกาศสงครามก็ซ่างนะครับ รบกันเต็มรูปแบบเลย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามแล้วนะครับ ก็คือศพของทหารหาญ นะครับ ที่นอนกลาดเกลื่อนอยู่ในป่าครับ ต่างฝ่ายต่างก็สาดโคลนกันว่าเป็นของ ศพทหารของฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ ผมก็มั่นใจว่าเป็นของฝ่ายกัมพูชาครับ ของเขมร เนื่องจากว่าส่วนที่ศพอยู่นะครับ <coughs> ทหารไทยไม่ได้รุกล้ำเข้าไปนะครับ ศพที่นอนเกลื่อนกลาดเนี่ยนะ ทหารไทยไม่ได้รุกล้ำเข้าไป ถึงจุดนั้นนะครับ ทหารไทยนี่เน้นการตั้งรับอยู่ในพื้นที่นะครับ พื้นที่แนวเขตของเจ้าของนะครับ บ่ได้รุกล้ำเข้าไป แต่ว่าเขมรน่ะคือบุกหวังสิยึดพื้นที่เหล่านี้นะครับ ทั้ง 11 จุดเนี่ย แต่ว่าบ่สามารถบุกจุดได้ บุกยึดได้นะครับ มีอยู่จุดเดียวครับ ที่ทหารไทยบ่สามารถควบคุมได้ 100% ก็คือปราสาทตาควายนะครับ เนื่องจากว่าทหารเขมรเข้าไปอยู่ในตัวปราสาท F-16 บ่สามารถจะทิ้งระเบิดลงในตัวปราสาทได้นะครับ ก็เป็นอันว่าพวกทหารเขมรก็ยึดอยู่ในหั้น แต่ว่าตอนนี้สิออกมาก็ยากนะครับ ย้านมาเหยียบกับระเบิดซุมเจ้าของ ย้านมาเหยียบกับระเบิดซุมเดียวกัน ปัญหาที่ตามมาบัดนี้ก็คือศพที่เกลื่อนกลาดอยู่ใน สนามรบนะ ล้วนแล้วแต่เป็นศพของทหารเขมร ว่ากันว่ามีประมาณ 6,000 ศพนะครับ เพราะว่าเวลาลมมันโชยมาจากฝั่งเขมรโชยเข้ามาทางฝั่งไทยเนี่ย ทหารไทยเนี่ยแทบสิกินบ่ได้เลยครับ <coughs> ข่าวแว่วๆว่าตอนนี้ว่าเกิดโรคระบาดในเขมร เกิดโรคระบาดในเขมรครับเพื่อนๆโรคระบาดที่เกิดขึ้นจากบ่สามารถจัดการศพเหล่านี้ล่ะ บางเทื่อก็เอาขึ้นรถขึ้นลาไปแล้วไปเฮ็ดเป็นแบบไม่เคารพในศพนะครับบ่คือทหารไทยเฮาเด้ เสียชีวิตจากศพจากศพก็เฮ็ดให้สมเกียรตินะครับสมเกียรติกับเป็นนักรบนะครับ จัดพิธีศพให้สมเกียรติ แต่ว่าฝั่งเขมรครับมันเฮ็ดแบบว่า คือคนบ่แม่นคนนะครับ เขาบ่เห็นค่าคุณค่าของชีวิตของคนเลยครับ ญาติพี่น้องเนี่ยประกาศตามหาลูกหลานเขาที่มาเป็นทหารประกาศหาผัวหาลูกหาหลานเขา แต่ว่าก็ถือทหารเขมรนะครับ ถือฮุนเซนนี่แหละบ่แม่นทหารเขมรถือฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่นะ ห้ามประกาศตามหาห้าม ประกาศการตามหาอะไรยังห้ามให้ก่อม็อบก่อวอร์ด เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนี่ตามหาศพนะครับ ผู้ใดเฮ็ดเนี่ยเขาก็สิจับทันทีเลยครับ อันนี้เฮาก็เลยสะท้อนให้เห็นว่า ฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเนี่ย ไม่ได้รบเพื่อประเทศชาติไม่เห็นคุณค่ามนุษย์ชาติเดียวกันนะครับบ่เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์บ่เห็นคุณค่าของทหารหาญทั้งหลายนะครับที่มารบเพื่อประเทศชาติ เขาเห็นแค่บุคคลเหล่านี้นะครับทหารเหล่านี้เป็นแค่เศษฝุ่นเศษปุ๋ยของเขานะครับเขาสิหว่านไปไสก็ได้นะครับ คือว่าเนี่ยนะครับเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยผ่านเหตุการณ์เขมรแดง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ เป็นล้านๆศพมาแล้วนะครับเขาก็เลยบ่ย้าน ก็เลยเป็นชินเนี่ยครับ ผู้อื่นสิเป็นจั่งใดสิเป็นสิตายจั่งใดก็ซ่างขอให้เจ้าของยังอยู่ในอำนาจ เจ้าของยังอยู่ในครอบครัวเจ้าของตระกูลเจ้าของยังสามารถรักษาฐานอำนาจไปได้เนี่ยครับเขาก็คิดแค่นี้ครับสงครามที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นจากการรักษาฐานอำนาจของตัวเองเพราะว่าฐานอำนาจของตัวเองนั้นสั่นคลอน เนื่องจากว่าการบริหารงานที่ผิดพลาด การบริหารงานที่ผิดพลาดของเจ้าของนะครับเฮ็ดให้ประเทศชาติเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวนะครับ เป็นหนี้แทบทุกประเทศแล้วครับเดี๋ยวไทยจังซี่ก็เป็นเขมรก็เป็นหนี้ไทยอยู่บ่แม่นหลายหลายหมื่นล้านบ่จีน อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกานะครับ เป็นหนี้เป็นสินเขานะครับ เมื่อเป็นหนี้เป็นสินแล้วบาดมันเฮ็ดให้รัฐบาลบ่สามารถมีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้เหตุการณ์ก็คล้ายๆกับ ประชาชนอดอยากขาดแคลน เมื่อประชาชนอดอยากขาดแคลนแล้วเขาก็สะท้อนออกมาคือความบ่พอใจรัฐบาล เมื่อเสียงสะท้อนมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ทหารที่อยู่ในกองทัพของเขมรจั่งเตียบันจั่งซี้ครับ ก็เริ่มมีแนวความคิดว่าอยากเปลี่ยนแปลง อยากเปลี่ยนแปลงผู้นำ บอกง่ายๆว่าสิก่อปฏิวัติรัฐประหารนั่นนะครับ กลิ่นมันตุๆโชยมาจั่งซี้ครับ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก็เลยใช้วิธีสูตรเก่าครับ คือเฮ็ดให้ประชาชนเนี่ยเกิดความคลั่งชาตินะครับ คลั่งชาตินะครับ ชาตินิยมครับ เฮ็ดจั่งใดประชาชนจั่งสิหันเหออกมาเป็นในลักษณะเกิดในลักษณะว่าชาตินิยมหรือคลั่งชาติ ก็พยายามมาเฮ็ดก่อสงครามกับไทยนี่แหละครับ ยุแย่ให้เกิด ยั่วยุให้เกิดสงคราม เมื่อยุแย่ไปยุแย่มาประชาชนเห็นว่ากระแสคลั่งชาติเนี่ยทุกประเทศมีครับ เขาจะใช้อุบายนี่ครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดการหวงแหนรักประเทศชาติของเจ้าของ เอาไปมามันเกินเยียวยา คือเกินการควบคุมนะครับ คิดว่าสิยุสิแย่แค่ให้เกิด ว่าไงมันคล้ายๆกับหมาหยอกไก่นะครับ สุดท้ายกลายเป็นสงครามใหญ่โต ทหารเสียชีวิตถึง 6,000 นะครับ ประมาณ 6,000 ศพ เก็บกู้ไปจริงๆบ่น่าสิได้ถึง 2,000 นะครับ ก็สิเกลื่อนกลาดอยู่ในป่าประมาณ 4,000 เนี่ยนะ แล้วเขามาโยนความผิดให้ว่ามันเป็นศพทหารไทย มันอยู่ในดินแดนของเขมร มันสิเป็นศพของทหารไทยได้จั่งใดครับ เพราะว่าเจ้าของวางทุ่นระเบิดไว้ในดินแดนเจ้าของนะครับ วางทุ่นระเบิดไว้เต็ม ทหารไทยนี่คือบ่กล้าเข้าไปนะครับ ในปราสาทตาควายเนี่ย เพราะว่ามันทุ่นระเบิดมันเต็มอยู่ ไทยก็แค่รบตั้งรับอยู่ในเขตของเจ้าของ แล้วก็ใช้ F-16 พิษกริพเพนนะครับ บินทิ้งระเบิดฝั่งเขมรนะครับ มันก็แค่นั้นนะครับ <coughs> อันนี้คือสงครามที่เกิดขึ้น สรุปแล้วคือเป็นสงครามที่ต้องการกลบเกลื่อนการบริหารงานที่ผิดพลาดของตัวเอง และปลุกกระแสชาตินิยมของประชาชนชาวเขมรให้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็ให้ต่อต้านคนไทยนะครับ มีอยู่แค่นี้เองนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ เป้าหมายหลักๆ เขาต้องการยิงนกนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ คือถ้าก่อสงครามกับไทยได้นี่ ถ้าบุกยึดดินแดนต่างๆ ที่เป็นที่ในระหว่างชายแดนเนี่ย ถ้าบุกยึดเข้ามาได้เนี่ย มันก็จะลากเส้นตัวนี้นะครับ ลงไปใน ทะเลนะครับ ซึ่งมีทรัพยากรน้ำมัน ทรัพยากรธรรมชาติเป็นน้ำมันเป็นก๊าซต่างๆ ที่อยู่ในอ่าวไทยนะครับ มหาศาลเลยครับ ถ้าเขมรสามารถเฮ็ดได้นะครับ เขาก็มีความมั่นใจว่าเขาสิเฮ็ดได้ครับที่แรก เพราะว่าเขาได้รับแรงสนับสนุนจากจีนจากอเมริกา จีนก็สนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ อเมริกาก็อยู่เบื้องหลังอีกนะครับคอยสนับสนุนนะครับ คืองานนี่ไทยต่อสู้กับผู้อยู่เบื้องหลัง แต่ว่าปรากฏว่าทหารไทยเข้มแข็งครับ ทหารไทยนี่รบเก่ง แล้วก็ทหารไทยนี่วางแผนวิธีการสิรบมาก่อนสงครามสิเกิดขึ้นนี่ครับวางแผนมาพร้อมตลอดเวลานะพอสงครามปะทุขึ้นปุ๊บใส่แผนโจมตีเร็วเลยนะครับเขมรตั้งลำบ่ทันตั้งหลักบ่ทันนะครับ แล้วบัดมันมาเกมพลิกหมองว่าเขมรนี่ไปเข้าข้างอเมริกา จีนก็เลยบอกง่ายๆว่าไปหักหลังจีนนะครับนี่จีนก็กลับมาสนับสนุนไทยนะครับสนับสนุนไทย แล้วไปไปมาๆอเมริกาเขาก็สิบ่สนับสนุนเขมรแหละนะครับ เพราะว่าชาติต่างๆเดี๋ยวนี้เริ่มหันมาสนับสนุนไทยนะครับ เพราะว่าหลังจากทหารนะครับกองทัพภาคที่2นี่ได้เชิญทูตทั้ง 23 ประเทศ เข้ามาพิสูจน์ว่าไผเป็นคนเริ่มสงครามก่อนนะครับ เพราะว่าสิเป็นยิงปืนใหญ่เข้ามาในร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันปตท.บ้านเรือนประชาชนห่างจากเขตปะทะกันนะ30 กิโลเมตรนะครับเขมรเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนนะครับ ทูตต่างๆ ทูตประเทศต่างๆเขาก็เห็นว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มต้นสงครามก่อนก็เลยบ่หันมาเข้าข้างไทยนะครับ อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาครับเพื่อนๆเหตุการณ์หลังสงครามบาในหมาเนี่ยหอนสนั่นอีแหลงอีกาเนี่ยบินอยู่ทั้งฟ้าเนี่ยครับพี่น้องอีแหลงอีกาบินมากินซากศพทหารอีแหลงอีกา ตลอดทั้งกลางคืนมากกับหมาเห่าหมาหอนหอนโหยหวนขนาดเลยนะครับ ช่วยมากับกินซากศพอันนี้แหละคือผู้นำเขมรมันบ่เห็นคุณค่าของชีวิตของทหารหาญทั้งหลาย ที่เขาเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง เอาชีวิตของเขามาถิ่มกลางป่ากลางเขาจังซี่บ่เหลียวแลนะครับ แทนที่สิเหลียวแลเขามาเก็บซากศพออกไปทำพิธีทางศาสนาให้ญาติพี่น้องเขาได้เห็นนะครับแต่ว่ากลับไปปิดปากญาติพี่น้องเขาห้ามประท้วงห้ามถามหาญาติ ไผถามหาไผประท้วง มีความผิด ห้ามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล อันนี้มันเผด็จการชัดๆเลยครับ มันบ่แม่นหลักประชาธิปไตย ผมคิดว่าอีกบ่ช้าบ่ดนนะครับเขมรอยู่บ่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศนะครับ อันนี้คือเป็นเหตุการณ์หลังจากสงครามเสร็จ มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ